AION UT 2026 เป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความอเนกประสงค์ได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยเส้นสายตัวถังเน้นความพลิ้วไหวและดุดันในคราวเดียวกัน มาพร้อมไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวและไฟท้ายที่เชื่อมต่อแบบพาโนรามา เพิ่มความหรูหราและความรู้สึกกว้างให้กับตัวรถ ด้านหน้าออกแบบให้ดูเรียบหรูสะท้อนภาพลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าระดับพรีเมียม ภายในห้องโดยสารของ AION UT 2026 ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำอนาคต คอนโซลกลางถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ทันสมัย หน้าจอสัมผัสแนวยาวควบคุมระบบต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนรวมถึงระบบนำทางกล้องรอบคัน และฟีเจอร์ความบันเทิงเบาะนั่งหนังคุณภาพสูงสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบระบายอากาศและระบบนวดสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า ระบบขับเคลื่อนของ AION UT ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ให้แรงบิดทันทีที่เหยียบคันเร่ง ทำให้การออกตัวทำได้อย่างนุ่มนวลและมั่นคง แบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงรองรับการวิ่งระยะทางไกลถึงประมาณ 650 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่ช่วยให้สะดวกมากขึ้นในการเดินทางไกล การควบคุมรถทำได้ง่ายด้วยพวงมาลัยไฟฟ้าที่ตอบสนองไว ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและนอกเมือง ให้ความนุ่มนวลแต่ยังมั่นคงเมื่อเข้าโค้งหรือวิ่งด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกและระบบควบคุมเสถียรภาพของรถทำงานได้แม่นยำ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน เศษ7ส่วน19 11:53 นาที PM ชา TGPT AION UT 2026 ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้วยระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ อาทิระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบจอดรถอัตโนมัติกล้องมองภาพรอบคันให้ภาพคมชัดลดจุดบอดในการขับขี่ เทคโนโลยีภายในรถยังรวมถึงระบบเชื่อมต่อแบบไร้สาย การสั่งงานด้วยเสียงระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติแยกโซน และการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA ที่ช่วยให้รถมีความทันสมัยอยู่เสมอไอออนยังให้ความสำคัญกับระบบเสียงภายในรถที่ออกแบบโดยวิศวกรเสียงเฉพาะทางเพื่อประสบการณ์เสียงที่ดีที่สุด ตัวรถยังใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางขององค์การพัฒนายานยนต์ยั่งยืน และยังมีระบบรีไซเคิลพลังงานจากการเบรก ซึ่งช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่และเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานโดยรวม AION UT 2026 จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถ SUV ไฟฟ้าที่มีทั้งสมรรถนะความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและความปลอดภัยครบถ้วนเหมาะกับผู้ใช้ที่มองหารถที่ไม่ใช่แค่ขับดี แต่ยังตอบโจทย์วิถีชีวิตของคนยุคใหม่ที่ต้องการความยั่งยืนและทันสมัยในเวลาเดียวกัน